สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Drive นะครับห่างหายกันไปนานนะครับ แต่ยังไม่ได้ไปไหนนะ วันนี้จะมารีวิววิธีการล้างรถของผมนะครับผมนี่คืออุปกรณ์ที่เราจะได้ใช้นะครับ ก็มีแปรงมีพู่กันมีถุงมือ ตัวถุงมือผมจะแยกไว้นะครับ ไม่ใช้รวมกับตัวอื่น เพื่อใช้ล้างกับสีรถ ก็มีน้ำยาล้างรถนะครับสำหรับล้างรถที่เคลือบแก้วเพราะรถผมเคลือบแก้วไปเนาะแล้วก็น้ำยา เช็ดเขาเรียกว่าน้ำยาล้างคราบนะครับผมแล้วก็ถังโฟมนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ ตัว ถังโฟม ตัวแปรงตัวพู่กันตัวถุงมือก็ซื้อมาแบบถูกๆนะครับ ตรงนี้ผมใช้น้ำยานะครับ ล้างคราบเนี่ยผสม ประมาณว่า1ต่อ4แล้วกัน ถ้าอันนี้เป็นการกะกะเอานะ ผมไม่แน่ใจนะครับ เอาให้มันเขียวเป็นเขียวอ่อนกำลังดีนะครับ ตัวนี้จะสลายคราบเป็นของเดกุเนาะก็ถือว่าใช้ดีพอสมควรนะครับ ผสมไม่ต้องเข้มมากนะครับ เอาไว้ล้างในส่วนที่มันเป็นพวกขี้โคลนพวกคราบไคลตามซุ้มล้อตามอะไรต่างๆนะครับ จะล้างได้ดีมากๆนะครับ ในส่วนของน้ำยาล้างสีรถนะครับ ผมจะใช้น้ำยาที่มันมีค่า pH ไม่กัดตัว น้ำยาเคลือบแก้วนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยถนอมสีรถ แล้วก็ช่วยถนอมเคลือบแก้วที่ผมได้เคลือบไปด้วยนะครับ ก็ผสม 100 มิลลิลิตรต่อน้ำ 1 ลิตรนะครับ หรือว่า 1,000 มิลลิลิตรก็ได้นะครับ ถ้าผิดตรงไหนขออภัยด้วยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นถังโฟมที่ผมไปกดมานะครับ ก็กดมาถูกๆ ไม่ถึงหลักร้อยนะครับ มันแค่ว่าเอามาใช้ให้มันได้งานที่ดีได้ก็โอเคแล้วครับสำหรับผมนะ แค่ว่าให้มันเป็นเนื้อโฟม เอาไว้ให้มันถูได้ทั่วๆ เอาไว้ใช้ถุงมือถูรถนะครับ ถือว่าผม happy มากแล้ว อันนี้ก็จะเป็นการล้างนะครับ ขั้นตอนการล้างของผมก็คือจะเป็นการ ล้างจากซุ้มล้อนะ ล้างจากข้างล่างไปหาข้างบนนะครับ ผมจะไม่ยุ่งกับชุดสีเลยนะครับ ผมจะล้างซุ้มล้อก่อนนะครับ ขจัดคราบขจัดอะไรก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นการล้างล้อก่อน ก็ใช้น้ำยา ล้างสลายคราบของเดกุนะครับ ฉีดไปแล้วก็ใช้โฟมฉีดอัดตามนะครับ แล้วก็ใช้แปรงถูขัดล้อนะครับ ขัดหน้ายาง เป็นการขัดหน้ายางนะครับ ขัดให้เรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำล้างออกเลยนะครับผมก็ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ลงน้ำยาสลายคราบ ลงโฟม แล้วก็ขัดหน้ายางนะครับ ให้ สะอาดนะครับ เพราะว่ารถเราก็ ไปเจออันนู่นนี่นั่นมานะครับผม แล้วก็ผมก็ถูแม็กตามไปด้วยเลยนะครับ น้ำยาสลายคราบตัวนี้ถือว่าใช้ดีนะครับ ไม่ได้กัดอะไรมากมาย แต่ไม่ควรเอาไปฉีดกับสีรถโดยตรงเนาะ เอาไว้ฉีดแบบเนี้ย พวกชิ้นดำชิ้นล้อใต้บังโคลนที่มันต้องสู้กับคราบเยอะๆนะครับ ผมจะใช้ทำตรงนี้นะครับ ซึ่งล้างแป๊บเดียวมันก็สะอาดเลยนะครับ วิธีง่ายๆเลยก็คือเอาความเข้าใจง่ายๆ ก็คือฉีดสลายคราบให้ทั่วตามชิ้นงานต่างๆนะครับ แล้วก็ฉีดโฟมตาม แล้วก็ขัดขัดถูๆ เอาน้ำฉีดฉีดออกแล้วครับ อันนี้ผมก็จะเก็บงานโดยรวมนะครับ ก็จะเป็นใช้พู่กันนะครับ ฉีดงานโดยรอบนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว นะครับผมส่วนใน part ของล้อหน้าผมก็จะทำเหมือนกันนะครับผมเริ่มจากล้างข้างล่างก่อนนะครับ ก็เริ่มจากยางก่อนเลยยางเป็นส่วนที่ต้องขัดบ่อยที่สุดนะครับ นะตรงนี้ผมจะ speed คลิปนิดนึงนะเพราะว่าผมอัดยาวถ้าเกิดภาพมันสั่นไหวก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้วิธีการของผมก็คือใช้แปรงขัดหน้ายางนะครับมาขัดขัดขัด ลงสลายคราบก่อนแล้วก็ลงโฟมตามแล้วก็ฉีดโฟมตรงแม็กนะครับ ส่วนซุ้มล้อก็ทำเหมือนกันนะครับแล้วก็ฉีดน้ำให้เรียบร้อยโอเคครับก็เอาง่ายๆตรงไหนว่าที่มันเป็นชุดสีอ่ะเราจะไม่เอาสลายคราบไปฉีดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกแม็กหรือว่าเป็นบังโคลนหรือว่าใต้บังโคลนอะไรอย่างเงี้ยผมจะใช้สลายคราบฉีดแล้วก็ใช้โฟมตามนะครับเพื่อไม่ให้มัน กัดคราบแรงจนเกินไปนะครับแล้วก็ผสมอ่อนๆกำลังดีถือว่าใช้งานได้ดีครับเอาแปรงไปลูบๆไม่ต้องออกแรงเยอะช่วยทุ่นแรงได้ดีเลยพอสมควรนะครับแล้วก็ฉีดน้ำออก ก็ได้งานที่โอเคนะครับเหมือนใหม่ตามภาพเลยอันนี้ถือว่าโอเคมากๆผมทำอย่างนี้สม่ำเสมอจนนะตอนนี้1ปีแล้วนะครับช่องนี้ก็เปิดมาได้1ปีแล้วเนาะผมก็ทำอย่างนี้นะครับหลังจากเคลียร์ข้างล่างเสร็จปุ๊บผมก็จะมาเคลียร์ด้านบนนะครับ เพราะว่าด้านบนเนี่ยล้างไวกว่าด้านล่างถ้าล้างด้านล่างเสร็จก่อนในคติของผมก็คือมันเสร็จไวกว่านะ แล้วก็คราบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตกลงพื้นเลยนะครับมันจะได้ไม่ต้องไปฝังนะ อันนี้แล้วแต่คนนะครับจะล้างจากบนลงล่างหรือว่าจะล้างจากล่างขึ้นบนก็แล้วแต่ครับแต่ผมจะเคลียร์ตรงนี้ก่อนผมก็จะใช้ถุงมือ สำหรับลูบสีรถเนี่ย ล้างรถนะครับตรงนี้ก็เป็นล้างตรงไหนซอกที่เก็บงานลำบากผมก็จะใช้เป็นพู่กันนะครับมันจะช่วยทุ่นแรงได้นะมันสามารถไล่ไรฝุ่นได้ดีนะครับน้ำยาที่ใช้น้ำยาล้างรถ โฟมล้างรถของผมก็จะเป็นของล็อกเนาะโอเคถ้าใครสนใจผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสามารถไปจิ้มกันได้เป็นบางตัวนะครับแนะนำเลยสำหรับใครที่ เขาเรียกว่าเคลือบแก้วมาแล้วเคลือบแก้วที่ชุดสีมาแล้วผมแนะนำตัวของล็อกนะครับอันนี้ make sure ได้เลยว่าเคลือบแก้วไม่สลายแน่นอนนะครับไม่เหมือนน้ำยา ล้างรถบางตัวที่มันมีค่ากัดนะครับผมกัดแลกเกอร์หรือว่ากัดเคลือบแก้วของเรานะครับมันจะช่วยได้ดีกว่านะครับ อันนี้สังเกตได้ว่ารถผมเคลือบแก้วมาเนาะมันจะน้ำมันจะไม่เกาะมากนะครับเช็ดเช็ดถูๆแป๊บเดียวก็ออกแล้วนะครับผมหรือว่าใครเพิ่งล้างเสร็จอย่างเงี้ยผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถเอารถเนี่ยขับออกไปข้างนอกนะครับให้มันโต้ลมซะหน่อยให้ไล่น้ำในส่วนที่เราเข้าไม่ถึงสำหรับคนที่ไม่ได้มีสายลมนะถ้าใครมีสายลม มีเครื่องปั๊มลมอย่างเงี้ยถือว่าโอเคเลยนะครับถือว่าใช้ได้ดีก็เก็บงานไปครับ หลักๆที่เวลาผมเช็ดก่อนผมก็จะเช็ดจากตัวใต้เบาะนะครับผ้าที่จะแนะนำก็คือเป็นผ้าขนนุ่มนะครับผ้าไมโครไฟเบอร์แบบ basic เลยแล้วก็แยกผ้ากันเช็ดนะครับชุดสีเช็ดกับชุดสีนะครับแล้วก็พวกผ้าที่ใช้เช็ดพวกตามขอบเบาะหรือว่า ตามลิ้นชักตาม เขาเรียกฝาถังน้ำมันเนี่ยผมแนะนำว่าให้แยกกันนะครับ อย่างในคลิปผมก็จะแยกกัน แล้วตามด้วยการ ทำชิ้นดำนะครับ ผมจะใช้ตัวของ 3M นะ เป็นน้ำยาเคลือบยางดำแล้วก็เคลือบชิ้นดำนะครับ ผมจะฉีดพรมๆไปอย่างนี้ แล้ววิธีการที่ดีที่สุดที่จะใช้นะครับ ถ้ายางผมจะใช้ฟองน้ำแต่ว่าถ้าเป็นชิ้นดำผมจะใช้ผ้าเหมือนในคลิปเลยนะครับ มันจะได้งานออกมาดีกว่า แล้วก็ไม่ชุ่มฉ่ำครับ ความชุ่มฉ่ำ เวลาถ้าเกิดเราใช้ฟองน้ำอย่างเงี้ยมันจะขึ้นเป็นจ้ำๆมันจะไม่ค่อยเนียนมาก แต่ถ้าเราใช้ผ้า เช็ดลูบๆไปอย่างเงี้ย มันเหมือนเป็นผ้าที่แบบ ซึมน้ำยาไปแล้ว แล้วเราเอาไปลูบๆมันจะช่วยประหยัด แล้วก็จะช่วยให้งานเราออกมาดีด้วยนะครับ อันนี้ผมจะชอบใช้วิธีการนี้มากครับ แล้วผ้าก็แยกกัน นะครับ ถ้ายางจะใช้ฟองน้ำถ้าชิ้นดำผมจะใช้เป็นผ้านะครับ แล้วข้อดีของมันอีกอย่างคือถ้าเราเช็ดตามซอกมันจะเข้าไปได้ดีกว่านะครับ เอาน้ำยาเนี่ยฉีดพรมๆไปแล้วก็เอาผ้าลูบนะครับ สังเกตว่างานมันจะโอเค แล้วก็ ไม่ขึ้นเป็นจ้ำ ใน part ของชุดสีผมจะใช้ของล็อกอีกแล้วนะครับ เป็นล็อก X Ceramic นะครับ เป็นล็อกเซรามิก ซึ่งตัวนี้ใช้ดีนะครับ มันจะเป็นการน้ำยาเก็บงานเช็ดคราบหลงเหลือคราบน้ำเผื่อบางจุดเนี่ยเราเช็ดได้ไม่สะอาดนะครับผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัวเก็บงานนะครับ มันจะช่วยกำจัดคราบ แล้วก็มันมีสารเคลือบแก้วอ่อนๆอยู่ในนั้นนะครับ สามารถเช็ดชิ้นดำได้ด้วยนะ แต่แนะนำให้แยกผ้านะครับ ใดๆก็แล้วแต่ทุกกรณีเลยเป็นเคล็ดลับหรือว่าเป็นเทคนิคนะครับ ผ้าเช็ดชุดสีกับผ้าเช็ดชิ้นดำไม่ควรใช้รวมกันนะครับ ไม่ควรอย่างแรงเลยนะครับ ก็นี่เป็นเนื้องานที่ได้ออกมานะครับ ก็โอเคเลยนะครับสำหรับน้ำยาไม่ถึง 7-8 ตัวนะครับ น้ำยาแค่ประมาณ 4 ตัวได้งานที่ดี แล้วก็ชิ้นดำดำกำลังดีนะครับ ไม่ดำเงาจนแบบว่าฝุ่นมาเกาะง่ายๆ เพราะว่าน้ำยาบางตัวถ้ามันดำแล้วหรือว่ามันเงาเกินไปอ่ะ แค่ลมพัดมาฝุ่นจับเลยครับ แต่ตัวนี้โอเคเลย ไม่แย่เลยนะครับ งานที่ได้ออกมาก็จะดูดี แล้วก็ตัวน้ำยาเก็บงานของ Rock X Ceramic เนี่ย มันช่วยเคลือบเงาอีกชั้นหนึ่งด้วย หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับทุกคน ยังไงก็คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดตให้ใหม่นะครับ ฝากติดตามชมด้วย แล้วก็ลิงก์ของทั้งหมดอยู่ใต้คลิปนะ